สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรวะเนี่ย โอ๊ชซิมสันนะฮะ เล่นเป็น Protoss สีแดงนะ จาก clan Guild นะฮะ Guilty ไม่รู้อ่านต้องอ่านยังไงนะฮะ อ่ะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณไมโลเอสซีนะ มาจาก clan น่าจะอ่านว่าเบอร์เซอร์เกอร์มั้งนะฮะ เออ หรือว่าบรีสคริไม่น่าใช่นะอ่ะ อ่าเล่นเป็น Terran สีน้ำเงินนะฮะ ที่ฝั่งสายบนนะครับ อยู่ใน map Oceanborn ใน แอล อี นะฮะ เป็น map ที่อยู่ใน ladder มาหลาย season แล้วนะฮะ season ปัจจุบันก็ยังอยู่นะฮะ อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็อยู่กันในแมตช์อ่า Master ปะทะ Master นะ ก็คือผู้เล่นทั้งสองท่านนี้เป็นลีก Master ด้วยกันทั้งคู่เลยนะ มันอาจจะเดือดๆหน่อยนะฮะ ก็มาดูกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้ ฝั่งสีแดงนี่ใช้ skin อีฮันรีนะ น่าจะเป็น skin set ทั้ง unit และสิ่งก่อสร้างเลยนะ อืม โอเค บ่อแก๊สมาแล้วนะฮะ ตรงนี้ gateway ลงแก๊สเพิ่มอีกบ่อหนึ่งแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน barrack กำลังสร้างอยู่นะฮะ กำลังตามมานะครับผม ส่วนตรงนี้ ส่งคนงานออกมา scout วิ่งสวนกันหรือเปล่าไม่สวนนะ ต่างฝ่ายต่างไม่เห็นกันนะฮะ อ่า ระยะมองเห็นมันไม่ถึงนะ โอเค ตรงนี้ว่าไงฮะ pylon ลงอีกที่หนึ่งนะ จุดนี้นะครับ โอเค gateway มาแล้ว ตรงนี้เป็น Cybernetic Core พูดถึง skin นี้แล้วเนี่ย จริงๆเนี่ย ตัว gateway ของ skin นี้เนี่ย มันเป็น skin อ่า Forge นะฮะที่เป็น skin Tal'darim นะเขาแค่มาเปลี่ยนสีเฉยๆนะ ดูจากตัวโมเดลนะฮะเออก็น่าจะแบบเพื่อประหยัดเวลานะฮะนั่นแหละ อ่ะว่าไงฮะ ตรงนี้ฝั่งอู้สีแดงทำ proxy pylon เอ้ย แล้วเขาจะทำอะไรเนี่ย gateway Stargate Robo สักอย่างหนึ่งแหละนะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอ่าตรงนี้ว่ายังไงครับมาแล้วนะฮะ ยังไงครับ สีแดง เปิดไปอะไรครับ ลุ้นจังทำไมถ้าเขาสู้ โอ้โห ไม่แอบสร้างไว้ไกลมากนะฮะ <laughs> อ่ะส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ barrack เสร็จปั๊บลงเป็น factory ต่อด้วย โอ้ บังเกอร์แล้วก็ command center อ่าไม่ไม่ลงไปสร้างข้างล่างนะฮะ ใช้วิธีการสร้างข้างบนแล้วก็ค่อยให้มันบินไป land เออทุยลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัย ให้มันไป landing นะอืมโอเค บังเกอร์เสร็จแล้วนะฮะทำแนวป้องกันนะครับ ยัด marine เข้าไปหนึ่งคนนะฮะอ่า Twilight Council อยู่นี่ base สองยังไม่ลงนะ โอเค Stalker มาแล้วนะฮะสองตัวนะครับ ตรงนี้ว่าครับ gateway เพิ่มเติมอีกสองนะฮะอืม แสดงว่าจะเน้นไปที่สาย gateway นะฮะอาจจะแบบเล่นเกมเร็วก็ได้นะ Reaper โดดขึ้นมาโดนยิง เรียบร้อยนะฮะไม่รอดนะครับ จังหวะนี้เรียบร้อยครับแตกกลางอากาศเลยฮะศพลอยขึ้นไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหกล้องจับไม่ทันเลยนะเนี่ย ปลิวไปไกลและเร็วมากเลยนะแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงเอ้า คุณไม่ขึ้นมาสำรวจ base สองหน่อยนะฮะ โอ้โหไม่เจอเลยนะตอนนี้ส่ง Stalker วิ่ง นำหน้าไปแล้วนะแต่ว่ามี probe นำไปก่อนอาจจะทำ proxy อีกก็ได้นะเนี่ย โอ้จริงๆด้วยครับ proxy pylon นะจุดนี้ เปิด pylon แบบนี้คิดว่าต่อไปน่าจะต้องเป็น production แล้วนะฮะ gateway stargate robo สักอย่างหนึ่งแหละ นะฮะโอเคตรงนี้มาลง base สองนะครับบังเกอร์กำลังมาเลยครับยิง เอส ซี วี ให้แตกก่อนนะฮะแล้วก็ cancel ไม่ cancel นะครับ cancel เรียบร้อยโอเคดีมากนะ ต้องส่ง marine ลงมาห้าคนนะฮะ โอ้โหมายิง Stalker skill กัน micro unit เลือดน้อยนะฮะ จำเป็นนะครับยิงทิ้งเลยนะจังหวะนี้ Stalker ยืนสู้เลยครับสู้ได้ไหมสู้ โอ้โหแล้วตัวเองอยู่พื้นที่ต่ำเนี่ยมันค่อนข้างเสียเปรียบนะมันมองไม่เห็นนะ unit ที่อยู่ต่ำกว่านี่มันจะมองขึ้นเนินยากนะ อืม ประมาณนี้ เอส ซี วี โอ้โหมาป่วน base สองไม่ ลง Engineering Bay ไว้ซะด้วยนะโอ้โหไล่ออกไปได้แล้วยังไงครับฝั่งสีแดงมีอะไรมา ทำลาย site ก่อสร้างตรงนี้ไหมเนี่ยไม่มีนะดูทรงแล้วแล้วตรงนี้อุ้ย Raven unit support นะฮะเป็น detector ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ Raven Starport อยู่นี่โอเค สร้างเป็นไวกิ้งออกมาก่อนนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับ เอามายิงตัวเก็บแร่ชิวๆเลยนะครับโอ้ยเออเข้าระยะยิงบังเกอร์เอ้าหนีไม่ได้ครับโอ้โดน เอส ซี วี Body Block เสียดายเลยฮะโดน Siege Tank ยิงแตกสองเลยนะจังหวะเมื่อกี้แล้วตรงนี้มี Dark Templar เข้ามาเองนะครับหั่นเลยฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วยังดีนะที่ฝั่งสีน้ำเงินเขาออก Raven ไว้เนี่ย อืม อืมโอเคไปไหนไม่ได้ครับจับรวมร่างเป็น Archon เลยนะ โอ้โห เข้ามาฟันบังเกอร์แตกจริงๆเนี่ยเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเข้าแนวแร่ได้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเขาตั้งใจที่จะแหกบังเกอร์ก่อนนะฮะก็ ถือว่าสำเร็จนะฮะ โอเคตอนนี้รวมร่างเป็น Archon มาแล้วนะฮะแล้วทำยังไงล่ะครับ Archon ยืนรออยู่อย่างนี้เลยเหรอฮะ ว้าว โอเคอ่ะในที่สุดนะฮะฝั่งสีแดงก็ลง base สองได้สักทีนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเรียกว่า base สองนะส่วนตรงนี้เป็น base สามนะครับผม ว่าแต่มี High Tem อ๋อ Dark Templar อ๋อ Dark Shrine อยู่นี่นะทำไมเป็น skin ธรรมดาวะเนี่ย <laughs> โอเค ช่างมันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมี Zealot กับ Archon มาแล้วนะฮะ Zealot skin คลาสสิกด้วยนะครับกะจะเข้าไปเล่นตัวเก็บแร่ซะหน่อยนะแต่เข้าไม่ได้นะครับ เจอทั้งบังเกอร์ทั้ง siege tank ที่อยู่บน หน้าผาตรงนี้นะฮะ ว้าวแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย proxy pylon แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เอามาสร้างไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะแต่อย่างน้อยก็ได้อย่างหนึ่งนะคือไว้เพิ่ม supply นะ ซึ่งตอนนี้ในฝั่งสีน้ำเงิน supply block แล้วนะโอเคกำลังสร้างอยู่สองนะกำลังมา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อืม โอเคเก็บแร่ชิวๆนะ Pylon กำลังมาตรงนี้ Zealot สี่คน Archon แล้วเขาทำอะไรเนี่ย อ๋อ Robo Robotics Facility กำลังมานะสองหลังเลยนะครับ ณ จุดนี้ โอเค gateway เพิ่มเติมนะครับ สร้างเสร็จปุ๊บ แปลงร่างเป็น warp gate เลยนะฮะ โอเค ตรงนี้ Nexus มาแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่บุกกันสักทีนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องสร้างกองทัพนะฮะ เพราะว่าโดนล่อไปหลายดอกเหลือเกินนะช่วงเมื่อกี้ เฮ้ย เข้ามาตรงนี้แล้วยังไงครับ อุ้ย น่าจะไม่เห็นนะ ถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงนี่คือเห็นเลยนะ Twilight Council ตรงนี้ โอเค ผมว่าเห็นแล้วล่ะ ครับ ขนาดนี้นะฮะ เออ เรียบร้อยครับ ชัดเจนฮะ ยิงไปที่ตัว Twilight Council ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ระเบิด ตุ่มนะฮะ อืม Stimpak กับโล่ยังไม่มานะ Research ยังไม่เสร็จเลยนะ อืม ตอนนี้ Marine เลือดมันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ถ้า Research โล่เสร็จก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะ แต่ตอนนี้เขาก็ warp Dark Templar ลงมาเพิ่ม อยู่ อยู่ไหนอะ ไหนอะ ทำไมผมไม่เห็น ตรงนี้ โอ้โห scout ดูเลย <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินคือแบบเอาให้ได้นะฮะ อ่า เจอแล้วครับ Pylon ตรงนี้ อืม น่าจะลงไว้เพื่อทำการ warp in unit เฉยๆนะ อ่า แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ warp conduit ไง มันจะสร้างช้านะฮะ โอ้ แล้วตรงนี้ในขณะเดียวกันฝั่งสีแดง ส่ง Warp Prism ขึ้นมาบนนี้โดนยิงไล่ออกไปนะฮะ แล้วยังไงล่ะครับเนี่ย ไม่มีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นเขาสร้าง Dark Templar มาอยู่ไหนอะ หรือว่าจับรวมร่างเป็น Archon แล้ว น่าจะใช่นะ เพราะมันโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ โอเค Robotics Bay โอ้โห อย่างเดือดเลยนะ แล้วฝั่งสีแดงเขากดสร้างอะไร Colossus แต่ว่า Supply Block นะฮะ เรียบร้อยครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ Research Concussive Shell ให้กับ Marauder นะฮะ โอเค ดึง unit ออกมาแล้วนะครับ มี เอส ซี วี ด้วยนะครับ อย่างเยอะเลยนะ มันเยอะไปไหมครับเนี่ย อ๋อ เออ เออ เอ๊ะ ยังไง โอเค ไหนๆก็ดึงมาแล้วก็เอาไปบุกด้วยเลยแล้วกันครับ ประมาณนี้ <laughs> เออ แต่ก็ดีนะฮะ เอส ซี วี เยอะจะได้ช่วยกันซ่อมให้เสร็จนะฮะ เสร็จอย่างไวเลยแหละ ถ้าเข้าไปซ่อมได้นะ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสแกนดูเลยนะครับ ฝั่งสีแดงก็น่าจะรู้แล้วแหละฮะ เขาสแกนดูขนาดนี้ก็แสดงว่าจะโดนโจมตีนะครับ มาแล้วนะฮะ ณ จุดนี้ แล้วยังไงครับ โอ้โห แล้วเข้ามาอย่างเยอะเลยอ่ะ ฝั่งสีแดงนี่ไม่มีอะไรกันบ้านเลยนะฮะ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยถ้า supply ไม่บล็อกนะฮะ Colossus เนี่ยน่าจะออกมาแล้วนะ Nexus ไปก่อนเลยฮะ จังหวะแรก อือหือ เหลือแต่ซาก ยังไงครับ สแกนดูตรงนี้ฝั่งสีแดงต้องอพยพขึ้นหน้าผานะครับ ไม่ไหวนะครับ ดึงตัวเก็บแร่มาด้วยนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ Siege Tank กลางยิงอัดเข้าไปเลยนะครับ อย่างเดือดเลยฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อย มีวาง auto cannon ด้วยใช่ไหมเอ้ย auto turret นะฮะ พูดผิด ตรงนี้ โอ้โห Colossus มาแล้วนะครับผม มาจากด้านบนนี้ อือกองทัพ Marine Marauder เข้าประชิดยิงแตกสองเรียบร้อยครับผม โอ้โห ฝั่งสีแดงไม่เหลืออะไร จี จี ครับ ชัดเจน อือหือ เอาก่อนไปก็ไปด่าเขาอีก โอ้โห ฝั่งสีแดงนิสัยไม่ดีเลยนะฮะ ตัวเองเล่นแพ้เองแท้ๆนะฮะ จะไปด่าเขาทำไมครับผม อืม นะฮะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณไมโล เอส ซี ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ